น่ารักทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีทุกท่านเลย
สวัสดีฮะ
นะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินสุดพิเศษของเราคุณทอมอิสราค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
มายืนตอนแรกตกใจเลยอุ้ยทำไมนางเอกข่าวเฟิร์มจ้ะ
เออเขามาร่วมโชว์พิเศษ
เอาเขามาร้องเพลง
เออคุณทอมขาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมเปิดตัวกับห้านางเอกของเราในวันนี้คะ
ต้องบอกว่ามายืนท่ามกลางสาวสวยทั้งห้าคนนี้คือตื่นเต้นมากครับผม แล้วก็อยากขอบคุณช่องสามด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาร่วมงาน ในค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็ อยากจะบอกว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกทั้งหมดกับน้องๆทั้งห้าคน แล้วก็ ผมเห็น ความสามารถและความตั้งใจของเขาเนี่ยก็คือ มีความตั้งใจสูงมากๆ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
อ่าเขาจะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยเออ
เอ อ
ยังใหม่แต่ไปได้ไกลแน่นอน
ที่สุดตรงนี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทอมมากๆเลยนะฮะที่มาร่วมทำโชว์พิเศษในครั้งนี้ฮะทอมอิสราครับ เอาล่ะอยู่กับทั้งห้าสาวแล้วตรงนี้
ค่ะ
ให้น้องๆแนะนำตัวดีกว่าว่าใครเป็นใครรับบทอะไรกันบ้าง
อ่าเริ่มที่จีน่าเลย
ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่า ญีนาซาลานนะคะ รับบทเป็นลออจันทร์ในเรื่องลออจันทร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ญดา นริลญานะคะ รับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะ ในเรื่องขวัญฤทัยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ม อิษยาค่ะ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์ในเรื่องใจพิสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกุลวราวัฒน์ค่ะ รับบทเป็นรับบทเป็นดุจอัปสรค่ะ
พีพี ปุญญ์ปรีดีค่ะ รับบทเป็นชีวันจากละครเรื่องพรชีวันค่ะ
ต้นหอมศกุนตลาค่ะ รับบทเป็น
เขาแป๊บหนึ่งฮะ
ฮะ
เขาน่าจะมีตัวแม่แล้วฮะเขา
ก็เผื่อเขาจะทำเรื่องที่หกผู้ประพันธ์เขาก็มาผู้จัดเขาก็มา
คุณไม่ไม่ อะไรนะ
ผู้ประพันธ์ก็มาผู้จัดก็มาเผื่อเขามีภาคพิเศษเป็นภาคที่หก
ของคุณไม่ใช่ภาคพิเศษฮะ
ยังไงคะ
ของคุณคือภาคพิสดาร
จบละ
ฮะ
คุณเนี่ยกันซีนดิฉันฉันเกือบจะแจ้งเกิดแล้วนะดูสิ
เอาเอาละครับทุกท่านครับในช่วงนี้เราเปิดตัวห้านางเอกไปแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้หมายความว่า
เสียงมาเสียงมาเสียงเสียงมา
เราจะได้พบกับห้าพระเอกอย่างแน่นอนนะฮะและถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครทุกท่านครับอดใจรอสักครู่ครับ
เสียงมาเสียงอย่าตกเสียงอย่าตก อยู่ไหน
คุณทำอะไรคุณทำอะไร
หาพระเอกหาพระเอกพระเอก
หาอะไร
พระเอกไง
คุณงานเขายิ่งใหญ่เขาไม่ได้ให้คุณมาเดินหาเอาแถวนี้ฮะ
ฮะ เปิดตัวยิ่งใหญ่เหรอ
เปิดตัวยิ่งใหญ่ฮะเอาละฮะขอเสียงต้อนรับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของห้าพระเอกจากละครดวงใจเทวพรหมครับเชิญครับ
ขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือมาเลย มามา
เอาละฮะ ทั้งหมดนี่คือห้าพระเอกนะฮะเปิดตัวมากับเรือยอชต์สุดหรู ล่องมาทางแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะและจะมาเทียบท่าที่ไอคอนสยามแห่งนี้ครับอีกไม่กี่นาทีนะฮะเราจะมารู้พร้อมกันว่าทั้งห้าคนจะมารับบทเป็นใครกันบ้างครับ
ฉันเห็นแล้วไมกี้ไมค์ น้องเท
กองทัพพีค เก้า นพเก้า ส่งเสียงมาฮะทุกท่าน แฟนๆทุกคนครับ เอาละฮะหนุ่มๆกำลังมาถึงแล้วนะฮะกำลังจะเทียบท่าแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขอเสียงต้อนรับหนุ่มๆหน่อยได้ไหมฮะทุกคน
ฉันอยากยืนหัวเรือแล้วเป็นร้อยจังเลยอ่ะ
ฉันเผลอกรี๊ดใส่ไมค์
น่ารักห้าคนเลยอ่ะ น้องเต้าน่ารัก
ส่งเสียงมาอย่าหยุดฮะ ส่งเสียงมาอย่าหยุด
เทพอย่ายิ้มเทพอย่ายิ้มพอแล้วพอแล้ว
ใจไม่ดีเลยฮะ
ใจบางมาก
ส่งเสียงมาต้อนรับหนุ่มๆขึ้นฝั่งฮะ
โอ้ยทำไมสายตาพิฆาตขนาดนั้นน่ะ
มาเลยจ้าทุกคนรออยู่
ขอบคุณผู้จัดมากๆที่เชิญดิฉันมาเป็นพิธีกร
คุณออกตัวแรงไปอ่ะ
ค่ะตั้งแต่โควิดมาสองสามปีดิฉันก็เหงามาก
และขอเสียงปรบมือต้อนรับห้าพระเอกจากดวงใจเทวพรหมครับ ท่านแรกนะฮะร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพรับบทโดยเทศน์ ไมรอน
และตามมาด้วยพันตรีหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ รับบทโดยไมกี้ไมค์
ต่อด้วยหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพรับบทโดยเก้านพเก้า
คนต่อมาพันตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพ รับบทโดยกองทัพพีค
และสุดท้ายหม่อมหลวงภูทะเนศจุฑาเทพรับบทโดยกลัฟ คณาวุฒิ
และนี่คือห้าพระเอกจากละครชุดดวงใจเทวพรหมเสียงปรบมือมา
ส่งเสียงมาฮะทุกคน เอาละฮะพบกับห้าพระเอกของเราไปแล้ว พบกับห้าพระเอกของเราแล้วนะครับ
ค่ะ ต่อไปต่อไปยังไง
เชิญนางเอกดีกว่า
เชิญนางเอกขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่เรา
ฮะ
ห้าคน
สักนิดได้ไหม
ห้าคนเชิญจีน่ายดาอุ้มมิ้นพีพีบนเวทีครับเรียนเชิญฮะ โอ้โห ที่สุด
คุณ พระเอกก็มาแล้ว นางเอกก็มาแล้ว แม่พระเอกกับคนขับรถก็ยืนตรงนี้แล้ว
แหม ฉันเป็นคนขับรถแล้วเหรอ
เธอเป็นคนขับรถแล้ว
เธอบูลลี่ฉันเอ่อแบรนด์ต้นหอมเซฟวีเจนุ้ยฮะ
คุณแล้วใครคู่กับใครยังไงอ่ะเผื่อมีเหลือมันจะได้มาถึงเราบ้างไหม
ไม่ได้ยากเลย
ยังไงอ่ะ
เขามาก็ฝั่งนั้นก็ห้าฝั่งนี้ก็ห้าก็เชิญพระเอกเข้ามารับนางเอกของเขาดีไหมล่ะ
โอ้ เรียนเชิญค่ะพระเอกค่ะเดินมารับนางเอกตัวเองหน่อย ใครคู่กับใคร
นี่ไม่มีใครหลงมาตรงนี้เลย
ไม่เหลือเลยอ่ะ
มาตรงนี้เลย
นุ้ยพูดตรงๆนะ หิว
ใจเย็นๆเดี๋ยวงานก็เลิกแล้ว เอาละฮะ ครบแล้วนะฮะสิบคนห้าคู่นะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกของทั้งสิบท่านบ้างนะฮะว่ามาร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
เออเอาเริ่มที่น้องพี